ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับส่วนคลิปนี้เราก็จะทำการประกาศข่าวดีทุกคนเกี่ยวกับ การคืนทองทุกคนหรือว่าการแจกทองฟรีแจกทองคืนเต็มทุกจำนวนนะครับสำหรับการเกิดปัญหาในส่วนของแพ็คของ Fortress หรือว่าแพ็คของการ์ด Showtime กองหลังสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวสารความเป็นมายังไงกันบ้างทำยังไงกันบ้างถึงจะได้ทองคืนก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับว่าวันนี้ทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับมีการปิดอัปเดตนะทุกคนก็เปิดอีกทีประมาณ 15 นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคนย้ำว่าจะเปิดประมาณ 15 นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติอยู่แล้วนี่นะครับ ก็เรามาดูในส่วนของการประกาศกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มที่อย่างแรกทุกคนอันนี้ก็เป็นข่าวสารจากช่องของเล่นแต่เป๊ะนะทุกคนว่ามีการคืนทองเต็มจำนวนนะทุกคนใครว่างๆก็สามารถไปติดตามกันได้สำหรับเพจเล่นแต่เป๊ะนะครับก็ได้มีการโพสต์มาครับว่าพรุ่งนี้คนหรือว่าวันนี้นะครับเตรียมตัวรับทองคืนทั้งหมดเต็มจำนวนเท่าที่เปิดไปสำหรับแพ็คของ Showtime Fortress หรือว่าแพ็คของกองหลังที่ผ่านมานะครับช่วงก่อนที่เกมจะเอาแพ็คออกเนื่องจากมีความผิดพลาดการอธิบาย skill อะไรประมาณนี้คนก็คือใครที่เปิดแพ็คไปก่อนที่แพ็คจะโดนเอาออกไปนั่นคนก็สามารถรับทองคืนได้ทุกคนหรือว่ามีการแจกทองฟรีแจกทองคืนให้กับคนที่เปิดแพ็คไปก่อนที่เกมจะถูกปิดปรับปรุงแล้วก็เอาแพ็คออกจากเกมไปนี่นะครับ และก็ในส่วนของข่าวสารการดึงนักเตะผมคาดว่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าตัวเกมก็ไม่ได้แจ้งไว้นี่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารที่ว่ากันว่าจะมีการแจกทองฟรีหรือว่าคืนทองเต็มจำนวนนะครับและล่าสุดทุกคนมีการประกาศเพิ่มเติมมานะครับว่านอกจากนี้นะครับผู้ใช้ที่ลงชื่อผู้เล่นจาก แพ็ค Showtime หรือว่าใครที่เปิดแพ็ค Showtime นะทุกคนในตอนที่ยังอธิบาย skill ผิดพลาดไปนะทุกคนก็จะได้รับทองคืนเต็มจำนวนในรายชื่อของผู้เล่นทั้งหมดหรือว่าใครที่เปิดแพ็คไปทั้งหมดก็ได้รับทองคืนทั้งหมดนะผมสำหรับคนที่เปิดไปก่อนที่จะเอาแพ็คออกนั่นเองนะครับ และล่าสุดสดๆร้อนๆทุกคนมีการประกาศเพิ่มเติมมานะครับว่าในส่วนของอัปเดตครั้งที่2นะครับสำหรับข่าวสารของการ์ด Showtime Fortress หรือว่าการ์ดของกองหลังเซนเตอร์แบ็กที่มีความผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะทุกคน ก็มีการประกาศมานะครับว่าสำหรับผู้ใช้ที่ลงชื่อผู้เล่นจาก Showtime Fortress หรือว่าผู้ใช้ที่ทำการเปิดแพ็คของ Showtime Fortress นะทุกคนระหว่าง สิ้นสุดการบำรุงรักษาตั้งแต่วันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับ ในตอนที่อธิบายหรือว่าแปลภาษาของสกิลไม่ถูกต้องนะครับ ทางเรามีการคืนเงินเต็มจำนวนของ eFootball Coin นะครับ วงเล็บทั้งชำระเงินและก็แบบฟรีนะทุกคนที่ใช้ในการเปิดแพ็คของแพ็คนี้นะครับ ผลกระทบในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งมีการปิดปรับปรุงวันที่ 16 ที่ผ่านมา การชำระเงินคืนมีผลโดยตรงในส่วนของยอดเหรียญของคุณนะครับ โปรดทราบว่า eFootball Coin คนหรือว่าทองของเรานะครับ จะไม่ถูกส่งไปยังกล่องจดหมายนะครับ แต่ว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในยอดที่เรามีเลยทันทีนั่นเองครับ ก็คือจะพูดง่ายๆก็คือถ้ามีการแจกคืนนะคนหรือว่าใครที่ได้รับคืนนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือนในจดหมาย หรือว่าจะไม่มีการแจกฟรีในส่วนของกล่องของขวัญนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มเข้าไปในส่วนของทองที่เรามีแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ วิธีเช็คก็คือตามนี้ทุกคน คุณสามารถตรวจสอบยอดของ eFootball Coin หรือว่ายอดของทองปัจจุบันของคุณได้ทั้งแบบชำระและแบบฟรีนะครับ ผ่านทางร้านค้า eFootball Coin และก็รายละเอียดของ eFootball Coin อะไรประมาณนี้เองนะครับ ปิดท้ายด้วยคำว่าเราต้องขออภัยด้วยความไม่สะดวกนะครับผมอันนี้ก็คือข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ว่ากันว่าวันนี้ทุกคนจะมีการแจกทองคืนแจกทองฟรีนะครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นของแพ็ค Showtime Fortress หรือแพ็คของกองหลังสำหรับที่ผ่านมานะครับก็มีใครเปิดไปเท่าไหร่กันบ้างหรือมีใครเปิดไปกี่พันทองกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คปัญหาที่เกิดขึ้นนะทุกคนก็รอรับทองฟรีรอรับทองคืนกันได้เลยหลังการอัปเดตเองนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าสำหรับแพ็คนี้ครับเปิดได้ใครกันบ้างแล้วก็เปิดหมดไปเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมทุกคนในส่วนของแพ็คนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับเป็นการกลับมาของการ์ด Epic Big Time ทุกคนก็มีการประกาศและก็มีการยืนยันมาเลยครับว่าแพ็ควันนี้ควรจะเป็นการ์ดของ Epic ของ FC Barcelona นะครับซึ่งมีมาทั้งหมด 3 คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยซามูเอลเอโต้ทุกคนเป็น Epic Big Time นะผมแล้วก็ชาเบียนันเดสเป็นในส่วนของ Epic นะผมแล้วก็มีผู้รักษาประตูคนใหม่ของ FC Barcelona นะครับก็มาในรูปแบบของการ์ด Epic ด้วยนี่นะครับก็เป็น3นักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของการ์ด Epic ในส่วนของวันนี้ทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ข่าวสารล่าสุดสดๆร้อนๆประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีการอัปเดตเพิ่มเติมยังไงจะมาทำการแจ้งให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30%เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ